สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม บรรยากาศในเช้าวันนี้ครับ เข้าแบบครับเข้าแบบ
ไอ้เปลี่ยนมาแล้วเออ ดันไว้เนี่ยป่ะ
เข้าไปเลยก็สั่งคอนกรีตมาเทครับแป๊บเดียว แป๊บเดียว จวดจาดฟัดบึ้มครับเรียบร้อย คราวนี้ก็รอแผ่นพื้น
ยังบ่ได้ เขานี่จะมันเสียของ
สงสัยแม่ทัพจำปีเสียมันบ่ แม่ทัพจำปีเสียไปใส่
ไปเขาเอารถไปเขาศูนย์ค่ะ
แม่ทัพจำปีรถเข้าศูนย์ว่ะ แก่แล้วพี่น้องก็งานมันไม่ใหญ่นะครับ บ้านชั้นเดียวครับมันก็บ่ใหญ่ครับ
ดึงเขา ต้องให้ไอ้ให้เฮียดาวให้บอลเฮียบอลกลับก็ได้
ชั้นเดียวไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ผมอัดแนบความเป็นมินิมอลกับโมเดิร์นมาผสมกันนะครับ ให้ดูลงตัวแล้วก็ดูเรียบง่ายครับ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ครับ เจนใหม่อย่างน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อัดแนบแบบ ตามยุคตามสมัยครับ
บอก
บรรยากาศเช้านี้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมครับ ฝนมาตกหลายมื้อแล้วครับ น้ำมันน่าเริ่ม แห้งลงเยอะเลยครับ
แค่ให้มันอยู่ในตัวนี้ครับพ่อ
มาทางนี้นะ มาพี่ปะ กินมาตั้งคอยไหมกินมาตั้งคอยไหม
พอพอพอตัวนี้ไปบ่ได้บ่ให้มันอยู่เออขอทางมัน
นี่ครับเริ่มแอมผาแล้วคือกันครับแอมผาเก็บเงินขึ้นมาเบิ่งมาพี่น้องครับ แอมผาคือกันครับ ก็สั่งต้องแอมผาครับบ่แม่นครับยานมันถือสแตนเลสเพิ่นโดยยานมันถือรถเพิ่นนะครับ ทางนี้ครับเลยต้อง เอาผ้ากันไว้ครับ เผื่อว่า เอ่อเศษปู ปูนครับ คอนกรีตเราที่มันสิกระเด็นครับ มันยากครับ นี่นะครับไอ้ทำงานที่มันแล้วๆแล้วก็ต้องมาทำต่อมันจะยากแบบนี้ครับ ถ้ามันงานเฮ็ดใหม่เหมือนเลยไม่มีอะไรต้องกั้นก็ง่ายอีกแบบหนึ่งครับ อยู่นี่ร้อนๆครับบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับร้อนบ่ครับ อยู่ที่ไหนก็ส่งเสียงมาบอกกันได้ครับว่า อยู่หม้องหั้นหม้องนี้ครับ ศรีสะเกษได้ข่าวว่าวันนี้จะมีการประชุมอะไรกันสักอย่างครับเราฟังข่าวครับ แต่ก็อยากให้เรียบร้อยไปด้วยดีครับพี่น้องเขาสิได้เข้าประจำที่บ้านไผบ้านมันครับเพราะเอ่อที่ศูนย์อพยพก็มีคนหลายครับ หลายคนอยากขึ้นฮอดบ้านฮอดช่องแล้วครับ หลายคนผู้เฒ่าผู้โอเด็กน้อยก็อยากเมือบ้านครับอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราเลยครับผม อยู่นี่ก็รอเทคอนกรีตนะครับ ช่วงเทคอนกรีตอาจจะไม่ได้อยู่นะครับ ผมก็มีภารกิจหลายอย่างคือกันครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ แอมผาครับพี่น้องแอมผา แอมผาเก็บเงิน
เอาขวานเอาให้เอาหัวต้นมันได้ก่อน
อะไรที่เก่ามาเตรียมเงินเด้อเก็บบ้านเราได้
เพราะว่ามันบ่ได้ฮอดที่หรอกแต่กันมันเป็น
เนี่ย พอหลวดเลยว่ะ เอาแต่ขวานมันมาถึงว่ะ
ถ้าจำไม่ผิดบ้านหลังนี้มันสิกว้างสิบเมตรครับอาคารนี้กว้างสิบเมตรนะครับ เห็นแม่หน่อยแล้วแก้ไปมาหลายรอบจำบ่ได้ครับ มีการขยับขยายกันระหว่างงานครับ
มัดเด้อทางผล
ก็สร้างตามใจเจ้าภาพเพิ่นครับ น้อยหลายก็แล้วแต่เพิ่นประสงค์จะใช้งานครับ
เอาหลวดบ่ บ่เขาสิเค้กไปตั้งพูน มัดใจหันด้วยล่ะเขาบ่ได้มัดใจหัวเพิ่น เสือกมันมึน กำลังคิดร้อนมัดอูให้ลูกมันอยู่เอ๊ะ
บรรยากาศเช้านี้ครับ แอมผาเก็บเงินเนี่ยครับพี่น้องครับ
ไปเลยก็ได้
ประเดี๋ยวว่าเมืองต้องเสียเงินครับ <laughs> บ่แม่นนะครับวันนี้เอ่อแล้วย่านปูนถึกสแตนเลสเพิ่นครับ มาโดนรถเพิ่นพร้อมครับมันสิยากครับพี่น้องเอ้ย รถเพิ่นคันละเป็นล้าน ป้องกันไว้ก่อนครับ บรรยากาศวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ร้อนร้อนครับบ้านพี่น้องฮ้อนบ่ครับ ร้อนหรือเย็นส่งข่าวสงครามมาบอกครับฝนตกบ่ ทางนี้ฝนคือบ่ตกเนาะ อยากให้ฝนตกแล้วครับเพราะว่ามันจะสิบ่ได้ร้อนครับ ข้าวในนาก็จะเขียวชอุ่มดีคือกัน อันนี้บ่เขียวปานใดครับพี่น้องครับ
ตีไต่ก่อนเลยก็ได้ ดึงตีนไต่ นี่เอา
เอา
เอาอะไรบ่ตีไต่ได้บ่
แอมผาเลยครับแอมผา
ออกมาตีก่อน เอาเอาออกมาตี
มื้อนี้เทปูนแน่นอนครับไม่ว่าฝนจะตกหรือเปล่าก็จะได้เทครับเพราะมันเทไปโดนครับ สั่งรถคอนกรีตมาปุ๊บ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 เรียบร้อย แป๊บเดียว จบงานครับ มื้อนี้แม่ทัพจำปีบ่อยู่ครับบ่มีคนไอ้ฝากข้อความถึงเจมารีครับ ถ้าแม่ทัพอยู่ก็มีคนฝากข้อความถึงมาลีให้ฟังครับพี่น้องครับ เลยถึกอกถึกใจเพิ่นก็ไปติดตามในแอปสีฟ้าผมนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ลงให้เบิ่งครับ แล้วฝากข้อความถึงมาลีครับเป็นภาษา ภาษาเขมรฝั่งไทยนะครับมันอาจจะไม่ตรงกับภาษาเขมรฝั่งพุ้นนะครับคนละแบบละอย่างกันแต่เขาน่าจะพอแปลข่าวฟังกันรู้เรื่องอยู่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้แอมพาไปก่อนครับปูนน่าจะรอมาส่งครับ เสียดายบ่ได้เทเบิ่งไอ้รถปูน ที่ครับ ต้องไปทำงานต่อแล้วครับมีนัดครับ จังไดก็ฝากพี่น้องที่ถึงคือเก่าครับพี่น้องบ้านเฮาครับ เป็นห่วงเหมือนเดิมครับ ทั้งเอ่อผู้ที่อยู่ไกลชายแดนครับผู้อพยพนะครับเดี๋ยวฟังคลิปนี้ก็ ฝากเข้าไปฮอดคิดถึงครับ ช่วงนี้อดทนกันไปก่อนครับ เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเราก็จะ เป็นยังไงมันก็อันนี้คือเก่าครับ ที่ไหนก็ไม่เท่าบ้านเราครับ ที่บ้านเราน่าจะสนุกสนานแล้วก็ใช้ชีวิตอิสระมากกว่าอยู่ในศูนย์อพยพครับ ผู้ใดจะคิดประเมินหนึ่งครับว่าคนไทยก็ได้อยู่ในศูนย์อพยพ มีการรบกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ